การเทรดสอบทุนกองทุน FTMO วันที่ 2 นะครับ เริ่มวันมาเลยก็ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ หลังจากที่เช็คตารางข่าวของ FTMO แล้ววันนี้ไม่มีข่าวแรงนะครับ ก็สามารถเทรดได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็เช็คตะกร้าค่าเงินเทียบ 28 คู่เงินนะครับ ตอนนี้ค่าเงินออสเตรเลียแข็งแกร่งที่สุดนะครับ แล้วก็ค่าเงินญี่ปุ่นอ่อนค่าที่สุดนะครับ ผมเลยเปิดออเดอร์ไปเลยนะครับ buy ออสเตรเลียกับฟรังก์สวิสนะครับไป 1 คู่นะครับ SL RR 1ต่อ 1.5 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ buy แคนาดากับญี่ปุ่นไปอีก 1 คู่นะครับ SL เท่ากันเลยนะครับ1ต่อ 1.5 นะครับ จริงๆ การเป็น Day Trade นี่คือการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะครับ ก็คือเข้าลักษณะเดียวกันเหมือนเดิมแทบทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็ความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมด หรือทฤษฎีต่างๆ ที่เรา ฝึกฝนมาทั้งหมดเนี่ย ผมใช้เป็นการเอาตัวรอดนะครับ ว่าควรเข้าควรออกหรือเปล่านะครับ ส่วนระบบเทรดเนี่ยผมจะทำอะไรที่มันเป็นเดิมๆซ้ำๆเพื่อให้เราสามารถทำได้ซ้ำๆนะครับ โดยที่ไม่หลงง่ายๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงนะครับ ก็มีจังหวะเข้านิวซีแลนด์กับญี่ปุ่นอีก 1 คู่นะครับ โดยทิศทางเดียวกันของญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็คือญี่ปุ่นอ่อนค่าที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้ ยังต้องเข้า buy อยู่นะครับ แล้วก็ 2 คู่ที่เปิดอยู่ตอนแรกก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้ปิดนะครับ ก็ดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมง 20 กว่านาทีนะครับ ก็ค่าเงินออสเตรเลียกับฟรังก์สวิสก็ได้ติด SL ไปนะครับ ก็คือติดลบไป 2%นะครับ ก็ตามระบบนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ตอนนี้ก็ถืออยู่ 2 คู่นะครับ ก็คือค่าเงินนิวซีแลนด์กับญี่ปุ่นกับค่าเงินแคนาดากับญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้ตะกร้าค่าเงินเทียบ 28 คู่เงินนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้ค่าเงินเกรทบริเตนปอนด์นะครับก็คือ GBP นะครับแซงขึ้นมาแข็งแกร่งที่สุด ผมก็เลยได้สแกนหาเปิดอีก1ออเดอร์นะครับ ก็คือค่าเงิน GBP กับแคนาดานะครับ ก็ buy ไปนะครับ ก็เทคนิคเดิมๆเลยนะครับ ก็คือ buy ตามเทรนนะครับ ตามเทรนแล้วก็ ต้องหาจังหวะที่มัน retracement ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่า buy สวนเข้าไปเลยนะครับ รอมันย่อกับตัวนะครับ ส่วน 2 คู่ที่ถืออยู่ตอนแรกก็ยังไม่ปิดนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงนะครับ ค่าเงิน GBP แคนาดาที่ buy ไปเมื่อกี้ก็ติด TP ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ได้กำไรอยู่ที่ 3% นะครับ ก็ตามแผนนะครับ ก็คือเสียก็เสีย 2 นะครับ ได้ก็ได้ 3 นะครับ ก็คือ RR 1ต่อ 1.5 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ส่วนคู่เงินที่ถืออยู่ตอนแรกก็คือค่าเงิน นิวซีแลนด์ญี่ปุ่นกับค่าเงิน แคนาดากับญี่ปุ่นก็ยังถืออยู่นะครับ แต่เป็นบวกอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ ว่าวันนี้จะจบยังไงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ค่าเงินนิวซีแลนด์กับญี่ปุ่นก็ได้ติด TP ไปอีก 1 คู่นะครับ ก็เหลือ ออเดอร์ที่ถืออยู่ก็คือค่าเงินแคนาดากับญี่ปุ่นแค่คู่เดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตะกร้าค่าเงินได้เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ก็คือค่าเงินออสเตรเลียก็แซงขึ้นมาแข็งแกร่งที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดออเดอร์เพิ่มมาอีก1ออเดอร์นะครับ ก็คือ buy ออสเตรเลียกับฟรังก์สวิสนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะจบยังไงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วนะครับ ค่าเงินที่เปิดไว้ตอนแรกอยู่ที่ค้างอยู่ 2 คู่นะครับ ก็มี TP เป็น 1 คู่ แล้วก็ติด SL เป็น 1 คู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ตะกร้าค่าเงินเทียบ 28 คู่เงินได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็คือค่าเงินเกรทบริเตนนะครับ ค่าเงินอังกฤษนะครับ ก็กลับขึ้นมาแข็งแกร่งที่สุดนะครับ ผมก็เลยเปิดออเดอร์ขึ้นมาอีก1ออเดอร์นะครับ ก็คือค่าเงินเกรทบริเตนปอนด์กับแคนาดานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะจบที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วนะครับ ก็คู่เงินที่เปิดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ GBP กับ CAD นะครับ ก็ติด SL ไปเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็จะพอแค่นี้นะครับ กำไรขาดทุนเท่าไหร่ก็เดี๋ยวสรุปดูนะครับ สรุปนะครับ วันนี้กำไรไป 235 เหรียญนะครับ หรือ 2.3% นะครับ แล้วก็มีดอดาวประจำวันอยู่ที่ 3.3% นะครับ ส่วนดอดาวรวมทั้งหมดก็ยังอยู่ที่ 1.6% อยู่นะครับ กำไรรวมทั้งหมดอยู่ที่ 648 เหรียญนะครับ ก็อยู่ที่ 6.4% นะครับ เหลืออีก 3% กว่าๆก็จะสอบผ่านนะครับ ก็ยังมีลุ้นสอบผ่านอยู่นะครับ ก็อยู่ในเส้นทางนะครับ ก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับ ว่าผมจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ มาเจอกันคลิปการเทรดสอบกองทุน FTMO วันที่ 3 นะครับ